ย้ำไม่มีหารจ้ะเดี๋ยวกินไม่อิ่ม กินก่อนเด้อ ค่ะทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ ประเทศอินเดีย เปล่าไม่ใช่นะคะ ทุกคนเราอยู่กันที่พาหุรัดนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นคล้ายๆกับชุมชนคนแขกนะคะ ทุกคนค่ะที่เขามาทำธุรกิจที่นี่เนาะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเครื่องรางของกินเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยคือมาที่นี่ครบจบเลยพี่น้อง นี่ อืม ทุกคนเรารู้สึกว่าในนี้มันกล้องมันใบมากเลยนะอุ้ยทุกคนอันนี้ก็จะเป็น อะไรเรียกอะไรปอเปี๊ยะปูปอเปี๊ยะสดปู นี่ทุกคนเป็นตะแสบแห้งนะคะ เออ เราขอมากินอะไรเบาๆก่อนนะคะ ก็จะเป็นปอเปี๊ยะสดหนึ่งคนละหนึ่งจานนะคะปอเปี๊ยะสดย้ำไม่มีหารจ้ะเดี๋ยวกินไม่อิ่ม <laughs> แล้วก็จะเป็น
สั่งไปแล้วนะจะพอเหรอ
เออบะหมี่เกี๊ยวอีกคนละหนึ่งของเธอเป็นอะไร
ข้าวหมู
อ่า
ปะเต็ง
ข้าวหมูปาเต๊ะหนึ่งแล้วก็ปอเปี๊ยะคนละหนึ่งจานนะคะทุกคนเบาๆนะวันนี้นะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันเรื่อยๆเลยบอกเลยนะคะว่าทริปนี้เราจะกินเผื่อทุกคนแน่นอนนะ
อันนี้ต้องทานกับพริกอันนี้นะกับพริกไทย
โอ้ หอมแท้ อุ้ยน่ากินมาก เป็นตาแซ่บแฮงทุกคนทำไมของเพื่อนต้องน่าอร่อยกว่าของเรา
นั่น ว่าแล้ว
หอมอ่ะร้านเขาเสิร์ฟให้ไวมากทุกคนอันนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวบะหมี่เกี๊ยวแดงนะคะเส้นมันก็จะเป็นเส้นแบบ เส้นแบนๆทุกคนนี่ถือว่าได้เลยนะ นี่ น้อยครั้งมากนะที่ได้กินก๋วยเตี๋ยวแบบว่าเส้นแบนๆปะ คือมันไม่ใช่มีทุกร้านเลยทุกคนแล้วหมูมันน่าจะฉ่ำมากอะ น้ำลายไหลขอกินก่อนเด้อ อืม อร่อยไหมคะ
สั่งคนละสองจานนะถูกแล้วอร่อยมาก
ป๊าดคือทำร้ายไหลแท้ อืมสองจานไม่ใช่อะไรกลัวแย่งกันไม่กินไม่พอ <laughs> เมื่อกี้เพื่อนบอกว่าอร่อยเหมือนเหาะได้ มาเบิงที่ไหนเบิงเหาะได้จริงหรือเปล่า อืม มันแบบ มันฉ่ำมาก บาร์ทุกคนเพิ่งผ่านไปร้านแรก
อืมอิ่ม
ร้านแรกของเราไข่เบิ่งนี่
เบิร์ด
<laughs> ทุกจาน ร้านแรก แบบ ไปกันต่อพี่น้องค่ะ ก็จะเป็นช่วงใกล้ปีใหม่นะพี่น้องค่ะสำหรับใครที่จะมาดูแบบว่าหาของกลับบ้านนังสินะปีหนึ่งกับปีละหนึ่งครั้งสองครั้งมันจะเป็นช่วงปีใหม่หรือว่าสงกรานต์นังสิพี่น้องค่ะ ฟ้ารู้สึกว่าการมาเดินสำเพ็งแล้วซื้อของกลับไปให้ญาติผู้ใหญ่จังซี่ไหมเรารู้สึกว่าเราได้ของที่มันโอเคมากๆ แล้วก็ราคาที่มันย่อมเยาสุดๆเลยนะยิ่งซื้อเยอะมันก็จะยิ่งราคาถูกด้วยเลยพี่น้องค่ะสำหรับใครจะมานะคะ ก็มาได้เลยนะคะ ที่นี่สำเพ็งอยากบอกว่าของหลายแห้ง นี่ทุกคนอย่างตอนนี้เป็นสร้อยข้อมือสี่สิบบาทเองอะ
นี่สวยอ่ะ นี่ยี่ห้าบาทสร้อย
อ๋ออันนี้ยี่สิบห้าบาทเองเหรอ
เฮ้ยสีฟ้าสวยนะฟ้า
นี่คุณพี่มันถูกมาก แต่ว่าเราต้องซื้อในปริมาณที่มันเท่าไหร่คะถึงจะขายราคานี้ อ๋อนี่เป็นงานเซลล์แล้วใช่ไหมคะ
ขายเป็นชิ้นเลยใช่ไหม
หนึ่งชิ้นสี่สิบเลยใช่ไหมคะอ๋อทุกคนอยากจะบอกว่ามันก็ถูกมากๆเลยนะ
โอ้
เอามา ใครจะมาหาสินค้ากลับบ้านกลับบ้านกลับสองกลางจังหวัดต่างจังหวัดจังสี่พี่น้องค่ะ ก็คือว่ามาได้เลยเด้อคนค่ะเขาบอกว่าอันนี้เป็นงานเซลล์นะคะ ก็คือว่าหนึ่งชิ้นสี่สิบบาทพี่น้องค่ะ ก็คือบ่ต้องซื้อหลายมันก็ราคาถูกได้เลยเนาะนี่ค่ะ ขโมยสินค้าปรับสิบเท่าเด้ออ่ะพี่น้องค่ะงั้นฉะนั้นก็ซื้อชิ้นหนึ่งก็ต้องจ่ายตังค์ละเด้อ